ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณว่านธนกฤษกับเพลงอารมณ์ดีครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ มาอารมณ์ดีพร้อมๆกันครับ
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทร แต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลืม นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลืม นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี
โอ้เฟรมหล่อมากเลยนะฮะ
ครับ
ตอนเด็กๆนี่ผมก็น่ารักแบบนี้แหละครับ แต่พอโตมามันอะไรมันเปลี่ยนไปชีวิตมัน
ไม่ มึงอะหน้าถีบตั้งแต่เด็กแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอถามผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก่อนเลยว่า
อ่ะ ดีครับ
เรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้เนี่ย เป็นยังไงถึงมาเป็นหนังเรื่องนี้ได้ครับ
ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบคือถ้าเกิดสมมุติว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลกใช่ไหม
ครับ
แล้วผู้กำกับเนี่ยจะตอบแบบธรรมดามันก็ธรรมดาไปเอาเป็นแบบว่าพวกคุณเนี่ยเวลาสัมภาษณ์พวกผมเนี่ยผมทุกคนเลยแม้กระทั่งผู้กำกับแม้กระทั่งพี่ออนซึ่งไม่เคยเล่นตลกพอล่าไม่เคยเล่นตลกจะตอบแบบเป็นเพลงหมดเลย
ครับ ครับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นเรื่องกับบ้านหลังหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่ซึ่งเขาเป็นแต่ตลก
แว่
พอได้ มาที่นักแสดงนำฝ่ายชายทางด้านคุณพ่อบ้างนะครับพี่ลงครับ
ตัวผมก็เล่นเป็นพ่อตัวผมก็เล่นเป็นพ่อแถมลูกหล่อชื่อมกจก
ต่อมาครับต่อมา
พี่ออนอนงครับ
พี่ออนครับ
พี่นั้นเป็นเมียคอย
เอาใหม่ครับพี่ออนครับ
ให้
พี่ออนเล่นเป็นอะไรนะฮะ
พี่ออน ให้ พี่ออนขอเวลาให้เขาหน่อยพี่ออนขอเวลาให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาศาสตร์ทางด้านนี้เขาไม่ใช่ว่ามีน้อยนะเขาไม่มีเลย
ไม่ใช่ไง
ฮะ
ก็คิดว่าพอทำอะไรที่มันแบบว่าหลุดไปเผื่อจะได้ตลก
ไม่งั้นก็เหมือนคนอื่นหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะดนตรีค่ะ เป็นเมียคอยเก็บค่าตัวเป็นเมียคอยเก็บค่าตัวเพราะพี่เพลินชอบมั่วทำงานแล้วหมกค่ะ
เอามาที่พระเอกรูปหล่อของเราบ้างฮะน้องเฟรมเล่นเป็นใครครับน้องเฟรม
ล้อต๊อกไอเด็กจอมฝืดล้อต๊อกไอเด็กจอมฝืดเล่นมุกก็วืดเหมือนยิงไก่ยิงนก
เอ๊ะ
มาที่น้องคนเล็กบ้างนะฮะน้องจีน่าเล่นเป็นใครคะ
หนูเล่นเป็นน้องคนเล็กหนูเล่นเป็นน้องคนเล็ก มีพี่
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกทีขออีกที
หนูเล่นเป็นน้องคนเล็ก หนูเล่นเป็นน้องคนเล็ก มีพี่ขี้เก๊กแถมยังไม่ตลก
เอาเสียงปรบมือให้น้องจีน่ามาที่พี่พอลล่าบ้าง
โอ้ย
คนนี้ดูน่าจะยากเพราะว่าเป็นฝรั่งด้วยแล้วไม่เล่นจะเล่นไม่รู้ว่าจะเล่นมุกคาเฟ่ได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่ะขอเวลาพอล่าขอเวลาพอล่า
อ่ะ พี่พอลล่าเล่นเป็นใครฮะ
มองได้ก่อนเลยดูได้ก่อนเลยพอล่าดูได้ก่อนเลย
ดูแล้ว
เล่นเรื่องนี้ยากไหมครับพี่พอลล่าครับ
โอเค โอเคเริ่มนะ
เล่นยากไหมครับเล่นยากไหมครับอ่ะ
โอเค เรื่องนี้เล่นค่อนข้างยาก เรื่องนี้เล่นค่อนข้างยาก มันแสนลำบากไม่เหมือนถ่ายปก
ฮะ โอ
โอเคโอ้เค พี่เมธครับ กำกับคู่เป็นยังไงครับกำกับคู่มีปัญหาอะไรไหมครับ
ก่อนกำกับคู่ครั้งนี้ก่อนกำกับคู่ครั้งนี้เคยกำกับขี้มาที
เจอ
แต่มันสกปรก
กำกับขี้แล้วสกปรกใช่ไหม <laughs> กำกับคู่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กลับมาที่พี่บอลหน่อยครับอีกครั้งหนึ่ง
ฝากหนังอะไรเรื่องนี้ครับ
ให้ฝากหนังหน่อยฮะ พอได้ไหมให้ฝากหนังหน่อย
พี่พี่อย่าเพิ่งชุมนุมพี่พี่อย่าเพิ่งชุมนุมตัวผมกัดกุ้มกลัวรายได้ตก
ฉันไม่รู้ควรบอกเธอ ว่ายังไง สำหรับใจที่ให้ฉัน ฉันเข้าใจรู้สึกดีเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ สิ่งที่ฉันให้เธอได้คือหวังดี อยากให้เธอได้มี ทุกอย่าง ปรารถนาให้เจอสิ่งดีทุกทาง อย่างที่เธอต้องการเรื่อยไป เพราะชีวิตมีเรื่องราวให้เราเจอ และผู้คนก็มากมาย เพราะถนนที่ต้องเดินนั้นยังไกล ให้ฉันและเธอยังได้เรียนรู้ แต่อย่างน้อยจะมีหนึ่งคนเฝ้าดู และจะคอยช่วยเป็น แรงใจ อธิษฐานให้วันหนึ่งเธอพบใคร ที่มีใจสวยงามเหมือนเธอ อย่างที่เธอต้องการเรื่อยไป ที่มีใจสวยงามเหมือนเธอ
โอ้เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะครับ